ไหนอะไรของพี่
ไอ้เชี่ยทำไมมึงเข้ามากระตุกเลยวะ
อะไรเข้ามากระตุกวะ มันไม่ใช่หวานไม่ทั่วพี่ผมไม่มีเมล็ดแล้วต้องไปซื้อมาใหม่
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ใจ
หมดไวจังวะ
ใช่ อ๋ออันนี้แน่เลยว่ะพี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้เอาไปให้เขาแล้วเราจะได้หนึ่งดาวฟรีๆพี่ เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ใคร มาเนียเหรอ
ใช่ใช่มานีเนี่ยเราจะได้เป็นสองดาวแล้วเราก็จะไปได้กางเกงของนายกของเรา
อ่าแบ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยวุ่นวายอย่างเลยอีป้ามานี่แม่งไม่รู้จะชอบพี่อะไรเออแบ่งไหมบ้างดิ
<laughs> อะไรพี่
อ่าก็ไอ้ต้นนั้นไง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางไว้ในกล่องให้พี่
เออ อะไรมันเยอะ
ผมวางไว้ให้ในกล่องให้อยู่ในกล่องข้างบนนะ เอาเกรดธรรมดาไปให้นะพี่ อุ้ยขายอย่างแพงอ่ะเนี้ยร้อยหกห้า
เออ
โคตรแพง เอาเลยพี่
มานี่จ๋าไม่ใช่กูเป็นผู้หญิงนี่หว่า
มานี้จ๋าเฉย
ไม่ได้ไม่ได้มานี่เนี่ย
<laughs> มานี้
อ้าวกูเดินผิดทางไอ้เหี้ยเดี๋ยวลงข้างล่างแล้วหน่อย
อะไรวะอุ้ยน้ำผึ้งเยอะอ่ะขายทิ้งดีป่ะได้ต้องสองพันหนึ่งนะ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมด้วย
ไก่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 ไอ้ไปเจอเข้ามาฟังไก่เดี๋ยวขี้เกียจเข้าละกูไปดีกว่า
ไปไหนวะพี่ อ๋อลืมรดน้ำต้นไม้
ไปหาไอ้มานี่
เฮ้ยผมไปหาด้วย แล้วเขาเปิดเก้าโมงนี่พี่พี่ไปแปดโมงเนี่ยฮัลโหล ผมรดน้ำต้นไม้รอแล้ว
อ้าวเป็นคนตื่นเช้าไง นี่พวกตื่นสายบอทตื่นสาย
ต้องไปเอาเมล็ดมาปลูกใครตื่นสายไม่มี ตึงตึงตึง ทำไมวะ เอ่อ คือ ทำไมไม่มีได้แบตเตอรี่อ่ะ งง เพราะว่าฝนก็ตกนะ
ฟ้าไม่ผ่าเลยฝนตกธรรมดาอย่างเดียว
เออฟ้าไม่ผ่าฝนมันทำไมไม่ได้แบตเตอรี่เลย เศร้าใจ
หากูได้สาหร่ายไว้ให้มึงกินในเมืองละ
สาหร่ายเก็บไว้ดีกว่าพี่ กินองุ่นดีกว่าที่ได้ฟรีอ่ะ สาหร่ายรู้สึกทำอาหารได้มั้ง มั้งมั้งมั้ง <laughs> ชอบเสียงแกะ <laughs> ไม่ขันอย่างนั้นวะ
เสียงมันขัดเสลดไอ้สัส
เดี๋ยวว่า เนี่ยเสียงพี่มาดูดิปกติมันต้องปักปักปักยี่ไม่เหรอวะ
ไอ้
เฮ้ยทำไมตังลดตังเพิ่มมาเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าใครทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดูไม่ทันอุ้ยน้ำหมดกดล้างตุ่ม พี่มามันยังอยู่ข้างในหรือเปล่า
คืน อยู่
พี่ฝากรถต้นองุ่นหน่อยดิผมจะไปหามันดี
โอ้ยขอบคุณมากเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
My cow are going to love this อ้าวบัวชอบเฉย
ใช่เขาจะไม่ให้วัวกินไงพี่ พี่ได้สองดาวยัง
หนึ่งดาวเอง
อ่าผมได้สองดาวแล้วอะพี่ไม่คุยบ่อยๆไง เพราะว่าถ้าเราช่วยเขาเราเราจะได้เพิ่มเราจะได้เพิ่มมาหนึ่งดาวไว้พี่
ไปวัด ไปว่า
แล้วก็วันเกิด
โอ้ยแถบใครโดนในที่ดักหนามาบังแถบของกูเนี่ยมองไม่เห็นเลยกูถืออะไรอยู่ชิบหาย
เจอไง หน่วยหน่วยโดเนทไงหน่วยการตลาด marketing
พี่ผมได้พัมกินซีดมาว่ะ
เอาว่า
เอามาปลูกเลยถ้างั้นน่ะพอดีเลย ที่จริงพี่เอามาปลูกแล้วนะแต่ว่ามาปลูกเพิ่มก็ได้เพราะมันยังมีช่องเหลือเต็มเลย
เอามาเพิ่มเลือดดิ แบบพีบีอ่ะ
คนละเกมพี่ อะไรวะพี่บี
เอากินเพิ่มเลือดสี่สิบไง
<laughs>
ไอ้เป็นสนับมือแต่เป็นสนับมือโคตรไร้สาระเลยไอ้เหี้ยเอาพัมกินมาเป็นสนับมือสัตว์เอ้ยต่อยไม่แตกเหรอวะ
ไม่รู้ไม่ชี้ ไปหามานีแล้วจ้า พี่ผมฝาก เอ่อ ลดไร่องุ่นหน่อยดิพี่ ไร่องุ่นยังไม่ลดเลย ผมลดที่เหลือหมดละ เหลือไร่องุ่น ที่ยังไม่ได้ลด แล้วผมจะลงเหมือง
งั้นกูต้องรอตอนเย็นอ่ะเพราะกูยังไม่กลับบ้าน
เฮ้ย อีเวนต์มา ปิกนิกว่ะ โอ้ยโคตรโรแมนติก นมสดโชคดีจังที่เจอเธอในเวลานี้ พี่ผมอยากให้พี่ดูจัง cutscene แต่ต้องพาเด็กไปเที่ยวแถบชนบทนะ จะรู้เรื่องชีวิตแถบนั้นดีใช่ไหม
เฮ้ยตกปลาได้ copper what
ฉันเลยคิดว่าอยากจะชวนเธอมาเป็นวิทยากรได้ไหม ตอบยินดีแล้วกัน ใครเขาตกปลาใกล้ๆกูวะเนี่ย
กูตกปลาได้ copper อะไอ้ปาล์มอ่ะ
<laughs> พี่เหรอ อ๋อฉันเรียกเด็กๆก่อนนะ พี่ผมกำลังหวานกันอยู่ ทำไมพี่ตกปลาแจ๊ดวินเซนต์วันนี้แป๊บนึงจ้า
แย่งซีนแย่งซีน
พี่พี่มีเสียงตกปลาเข้ามาโถผมกำลังหวานกันอยู่ ฉันมีแขกพิเศษมากๆที่จะมาสอน
ไอ้ตกปลาได้ copper มาหกอันนะโคตรเท่
อะไรวะเนี่ย เขามีประสบการณ์มากมายในชนบท แถมเขายังไม่รู้เรื่อง เอ้ย แถมเขายังรู้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติท้องถิ่นอีกด้วย
เยสกุระแดงบานด้วย
ทางเดินเลยพี่ มีใครบอกฉันได้ไหม ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไร คืออะไรวะพี่
อ้าวตามละ
มันคืออะไร
ก็ พันไม้ไง
ทรัพยากร
อะไรก็ได้ทุกอย่างอ่ะที่มาจากธรรมชาติ
ทรัพยากรธรรมชาติคือวัสดุมากมายที่เกิดจากธรรมชาติและมีคุณค่าทางเศรษฐกิจว่ะ
อุ้ย ได้ปลาเสือว่ะ
จริงเหรอ ดีมากเลยอะแจ๊ส เอาไปเลยสองดาว ผมขอสิบดาวได้ไหม ผมจะขอแต่งงานเลยครับผม <laughs> ขอสิบดาว เอาล่ะให้ความสนใจพี่นมสดกันหน่อยเด็กๆ เฮ้ยเขิน
อืม
เขิน ชีวิตชนบทคือการทำฟาร์ม หรือว่าชีวิตชนบทคือการหาของป่าวะ อยากตอบว่าชีวิตชีวิตคนบทไอชนบทคือการหาเพนนีว่ะ
การการทำฟาร์ม
หาทุกวันเลยแม่งเลย
เฮ้ย
<laughs> เอ่อ การทำฟาร์มแล้วกัน ผมทำฟาร์มเยอะมาก ดินของหมู่บ้านนี้เหมาะกับการปลูกผักแสนอร่อย กับอากาศทุ่งหญ้าของหมู่บ้านนี้เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์
สัตว์ดีไงกูไม่ตกก็ได้วะ
ตอบผม เอ้ยพี่ พี่แย่งซีน พี่เดินมาไหม <laughs> เห็นผมป่ะ พี่เห็นผมป่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ พี่เดินผ่านอ่ะ
ไม่เห็น
ดูดิ <laughs> ตกปลาเลยนะ
ไม่เมื่อกี้มันมี
คนลองเลย
มันไม่เมื่อกี้มีฟองอากาศตรงเนี้ยเลยย้ายที่ตกไอสัตว์เอ้ยเดินมาแล้วหายเลย
พี่แย่งซีน ผมกำลังสวีทกันอยู่ เขาแข็งแรงมาก ผมเคยเห็นเขาแบกครูอะเมื่อคืนผมเห็นครูเพนนีเหยียบไหล่เขา เพื่อปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ฮะ ตอนไหนวะ
เดี๋ยวมันมันเป็นเรื่องราวเลยนะน่ะ
เฮ้ย ตกใจ วินเซนต์อย่านินทาคุณสี
เหี้ย
โดนแซวอ่ะ แล้วพี่ก็เดินไปเดินมา เอาล่ะน่าจะพอสำหรับวันนี้แล้ว ทั้งสองคนไปเล่นได้ โอเค
ไอ้นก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 
โอ้โคตรสวีทอ่ะพี่
นกสีฟ้านกนก
ผมอยู่กัน ผมอยู่กันสองคนน่ะ แล้วเหมือนมีลูกสองคนด้วยอ่ะกำลังปิกนิกกันเลย มันเหนื่อยจริงๆที่ต้องดูแลเด็กๆพวกนี้ แต่ฉันไม่สนใจหรอก ฉันมีความสุขที่เห็นเขาได้เรียนรู้
เฮ้ยโอ้มีเมล็ดทิวลิปขายว่ะแพงจัด
อืม ขายเท่าไหร่วะ เธอเคยอยากดูแลเด็กๆบ้างไหมนมสด
ขายสี่ร้อยต่อเมล็ดมั้ง
พี่เขาถามว่าเธอเคยอยากดูแลเด็กๆบ้างไหมนมสดว่ะ ดูดิ ผมควรตอบว่าอะไรวะ
มีอะไรให้ตอบอ่ะ
เขาถามงี้มันคืออะไร ฉันไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เอ้ยพวกนั้นเลย แล้วอันที่สองแน่นอน ฉันอยากมีครอบครัวที่ใหญ่ๆ
แน่นอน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 
พี่ ผมอยากตอบเลย <laughs> เจอเจอ อืมมันเป็นไปตาม
ตอบไปเกมมันมีให้ไม่มีอะไรหรอก
อายุอยู่แล้ว งั้นผมตอบแน่นอนแน่ผมอยากตอบแน่นอนนะอยากตั้งครอบครัว เอ้ยเขาบอกฉันเองก็เหมือนกันดีใจจังที่เธอรู้สึกแบบเดียวกันเลย เอ้ยเอาว่าเขาพูดอย่างนี้แล้ว
โอ้ยได้ปลาเก็ตม่วงอีกแล้วว่ะ
จัดไปละกัน จัดไปเลยละกันนะ
ปาล์มกูได้ปลาเก็ตม่วงอีกตัวแล้ว
เอาเลยเพนนี่ มันคือปลาอ้าวมันคือปลาอะไรพี่ พี่ตัดต้นไม้ไม่ใช่หรอ
ปลาปากเล็ก
อ้าวแล้วเวลาผ่านไปสี่โมงแล้วเนี่ยคุณมัวแต่ดู cutscene
เออกูตกได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
อะไรวะ สี่โมงแล้ว โอ้โหเขาไม่อยู่บ้านเขาอยู่ข้างในโถ่เอ้ยเป็น วันนี้ออกมาจะให้ของ โอ้โหแม่งเอ๋ย quest เหลืออีกสามวันว่ะ โอ้มัวแต่ดู cutscene <laughs> อะไรหรอ
โอ้ได้แมกมา
ลาวาเหรอ
ไม่รู้ว่าเม็ดแมกมามั้ง อ่านไม่ออกเกี่ยวกับแมกมา
เจอเจอเอาไป donate ยังอ่ะ Ancient Seed อ่ะ
อะไรพี่
Ancient Seed ที่อยู่ในหีบ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วผมมีผมมีอยู่ในตัวหนึ่งอันอะ
เป็นไง
ปาล์มกูได้ปลาเก็ตม่วงมาอีกแล้วเท่จัง
มันปลูกได้ไหมอ่ะ ปลาเก็ตพี่ พี่ตกได้เยอะจัง
อ่า
เจอปลูกยางฟักทอง
เห็นไหม กูทำประโยชน์ได้กว่ามึงดีสาวอีก
พูดแล้วพูดแล้วพี่พูดแล้ว
พี่แม่งสุดยอดทำไมพี่ผมผม
ก็มึงดีสาวเอ้าแล้วกล่องเต็มไม่เชี่ย
ผมจีบสาวแต่ผมก็ช่วยทำงานเนาะไม่พูดอย่างนั้นเนาะเศร้าอ่ะ
งั้นกูใส่กล่องข้างๆไว้แล้วกันของเต็มแล้วเนี่ย
เสียใจ พี่พูดอย่างนั้นผมเสียใจเนาะ ร้องไห้ ผมลงเหมืองให้พี่นะเว้ย ชั้นนี้ไม่ใช่ว่ะต้องลงชั้นยี่สิบ ผมขาดอีกสามสิบอันน่ะ ทันปะวะสามวัน อันละสิบวันละสิบวันละสิบ เพิ่งลงเหมืองมาตอนหกโมงอุ้ย copper อย่างเยอะ รวยจ้า รวย copper เลยจ้า รวย รวยรวย ไม่มีอะไรแล้วหรอ อุ้ยทางลง อะไรมาตอมวะเนี่ย ยุงเหรอ ขาวขาวนี่หว่า เดี๋ยวเพื่อนงำบักปีด จะลงไปชั้นยี่สิบ
ทำไมช่วงนี้มีคนฝากขายของวะ
ขายของอร่อย
ขายของใน ซี เอส เนี่ยโอ้รอบนี้ไบโอเน็ตเลยวะ ไบโอเน็ตกี่บาทวะเนี่ยเกือบหมื่นเนี่ยกูได้หลายบาทเลยเนี่ย
เพราะว่าเขาขายไม่ได้เขาเลยมาเลยให้พี่ฝากพี่ขายไงล่ะ
บางคนมาลงขายแล้วโดนเฟซลบไงว่าเฟซไม่ให้ขายอาวุธแต่กูเซ็นเซอร์เป็นไง
<laughs> จริงเหรอ อาวุธในเกมเลยนะโดนแบน
ใช่ขายมีดขายปืนเนี้ยพิมพ์ชื่อไม่ได้ต้องจะมีดก็พิมพ์เป็นไอติมแทนอ่ะ
ผมชอบพี่ว่ะ ใช่ เสียงหลงเลยแก
เพิ่มอัธรส
อย่าแซวหน้าม้าหนู เฮ้ยเราทำไมไม่มีแมลงเลยอ่ะโธ่ quest จะเสร็จไหมเนี่ยอุตส่าห์มาหาตั้งเยอะ ให้เก็บตั้งร้อยอันแม่เจ้า เยอะชิบหาย เยอะมากๆโอ้ยทำไมตีไม่ได้เลยอ่ะ เออได้อันหนึ่งก็ยังดี ปิ้ง นี่แน่ มันแรง โอ้ยมัน drop ยากจังอะ bug meat อะ ได้เจ็ดสิบสี่เอง สงสัยต้องลงเร็วๆ ไอ้นี่สองทุ่มแล้วเหรอ ไวจังวะ โอ้ย ยังหาอะไรไม่ได้เลย เจ้อเจ้อ
หืม
พี่ฝากหาแร่ทองหน่อยดิได้ปะ
ได้ได้
ช่วยหาช่วยช่วยกันเนาะ เพราะว่าแบบ เราขาดจริงๆว่ะแร่ทอง ขาดเยอะมาก เยอะมากมาย ขุดเลย เฮ้ยสี่ทุ่มแล้วอ่ะ พี่ต้องกลับแล้วแหละถ้างั้นนะ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ทัน เฮ้ย เดี๋ยวกลับไม่ทัน มันมีแบบซื้อเวลาไหมวะ ที่แบบเพิ่มเวลาเพิ่มอะไร ไม่มีอ่ะ อยากซื้อเวลาได้จัง อืม อย่าลืมรดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับ เออพี่ฟิลทำได้องุ่นยัง
อืม
พี่พี่รดน้ำต้นไม้องุ่นยัง
ลืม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 
อ้าวชิบหายพี่
กู เอฟ เคตั้งนานแล้วไม่บอกชิบหาย
สี่ทุ่มแล้ว ผมผมบอกตั้งแต่ก่อนที่ผมจะไปหาเพนนีแล้ว ทำไมพี่พูดอย่างนั้นเสียใจ
กูอุตส่าห์ไปเป็นตัวประกอบใน cutscene ให้อะเนี่ย
<laughs> พี่มายืนตกปลา
ทำอย่างนี้กูเหรอ โรแมนติกจัดเลย
ไอ้สองคนโรแมนติกมาก เดี๋ยวเจอก็ได้เข้าแหละเจอถ้าเจอครบแปดดาวปะวะเฮ้ยผมกี่ดาววะเก้า นี่ผมจะสิบแล้วว่ะ ผมจะสิบแล้ว ขาดอีกนิดนึง นิดนึง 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 ผมแร่ copper เรามีเยอะมากเลยว่ะตอนเนี้ย
ใครมันตัดไม้ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยโคตรเก่งเลย
พี่พี่
ผมพี่ฮัลโหล
มึงตัดต้นในหน้าหอยปลาเปล่าวะ
ไม่ตัดไม่ตัด
ถ้าได้ผลผลิตก็เก็บไว้ในกล่องก็ได้นะ ตื้อตึ๊ดตื้อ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 
พี่ทำไมทำไมบ้านบ้านเรามันมันมีต้นเห็ดงอกมามาด้วยวะ
ตื้อ อันไหนหรอ
ผมขุดไปแล้วอะมันเป็นต้นเห็ดเลยอะแบบเป็นเป็นรูปเห็ดเลยอะพี่
เออ อันนี้พี่ก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยทำไมไม่เก็บไว้อันนั้นเราสวยนะ เอาเก็บไว้ในแมปไง ไม่ต้องไปขุดมัน ดีออก เฮ้ย ancient seed ว่ะ เอาจากไหนอะเจ้อ
ฮะเอามาจากในจากจากในเหมืองพี่
เมล็ดพันธุ์ยุคดึกดำบรรพ์อันนี้ อันนี้ อันนี้มันได้เป็นถุงเลยอะเมื่อกี้พี่ได้เป็นเมล็ด มันจะยัง มันปลูกได้ปะวะ มันปลูกได้ปะหรือมัน
ถ้ามันถ้ามันขึ้นว่าเมล็ดก็ปลูกได้ครับพี่
แต่มันเขียนว่าเป็นให้ให้ประมาณว่าแบบเป็นของโดเนทนะ
เออมันก็ปลูกไม่ได้
เป็นของบริจาค เหรอ แล้วใครเขาตัดต้นไม้แล้วไม่ปลูกคืนอ่ะอย่าให้รู้นะ ผมไปปลูกให้ก็ได้ เอามาเก็บไว้เต็มบ้านเลยฮัลโหลในกล่อง ไปปลูกสิ ปลูกแถวๆหลังบ้านนู่นซ้ายๆอ่ะรกมาก อืมปลูกให้อืม โอ้กี่ต้นวะเนี่ย เจอเหรอขยันตัดมากเลย <laughs> โคตรเยอะเมล็ดทำไมเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
นอนเถอะ
ทำไมอ่ะพี่รีบเหรอ ปลูกต้นไม้อยู่ใจเย็นๆสิ
มีคนรีบกว่ากูอีก
<laughs> ใครวะ อุ้ยง่วงนอนแย่จัง ตื้อตึ๊ดตื้อตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้วผมกำลังเข้าไปนอนใจเย็นๆนะผมมีเชอร์รี่มาให้ด้วยทุกคนเอาป่ะเอาไปกินไหม เชอร์รี่บอมนะ <laughs> ปุ้ง กระจาย อืมอืม เฮ้ยเอาว่ะพี่เลเวลเก้าแล้วว่ะพี่ทำ Iridium Sprinkler ได้แล้วว่ะ
พี่
อะไรหรอ
ชาวป่ากับนักเก็บของป่าอันไหนดีดีกว่าวะ
แล้วแต่เจอเป็นสายอะไรอ่ะถ้าเก็บของป่าเอาของป่า
ได้ได้ไม้มากขึ้นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัดต้นไม้มีโอกาสเก็บของป่าได้สองเท่านี่เอาของป่าดีกว่า
อีมันแล้วแต่คนเรียก พี่ฟิวเหลือพี่ฟิวแล้วคราวนี้เหลือพี่ฟิวแล้วนี่
แบบนึง
ไม่รีบไม่รีบ ตื้อตึ๊ดตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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  อ้าว พี่กลางอยู่เหรอ
อ่าเขาฝากขายไบโอเน็ต เกือบหมื่นเลยเนี่ย
ผมซื้อผมซื้อซื้อในราคาบาทหนึ่ง <laughs> เอาว่าบอกเขา
เอาตังค์เก็บไปซื้อไง
จ้า
<laughs> เออตังเกมนี้ไปซื้อได้ไหมแลกกันแลกกัน
เอา ได้ห้าร้อยเฉย
เฮ้ยผลผลิตมาอ่ะเก็บดีครับรออะไรอ่ะ นี่นี่ พี่ฟิลพี่อยากเก็บเก็บได้เลยผมเลเวลเก้าแล้วมันตันเลเวลสิบ ผมคงครับได้ไปไกลกว่านี้ไม่รู้ว่าอีกอันคืออะไรนะ แต่แค่นี้ก็พอละ พี่ได้ครับครับอย่างอื่นได้ด้วย โหแย่งกันเก็บแบบยับ
เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย
ป๊อกป๊อกบล็อกบล็อกทำไมองุ่นมันไม่โตแล้วทีอ่ะ รดน้ำต้นไม้ตั้งเยอะทำไมไม่โต มันไม่โตนี่
องุ่นตัวช้าตาย
หรอ
ของจริงก็ปลูกตั้งหลายนะหลายเดือน
อืม พวกพี่เอาไปเก็บไว้นะผมเอาไปขายใช่
ขายเลยล่ะ
มันมีเยอะอยู่แล้วอ่ะ ขายไม่ได้หรอ ตื้อ ตื้อ เอาอะไรเก็บดีเนี่ย ไฟเบอร์เก็บ แค่นี้แหละ เอาอันนี้ด้วย อื
เชี่ยร
ม
ถจ้าบางทีแม่งรถชอบลงรถด้านเนี้ย
ใช่ องุ่นลดยากมากพี่ ผมลงเหมืองก่อนนะพี่
อืมบางทีมันมารถตรงหน้าแทน
ผมรับ quest ผมรับ quest บักมีดมา ผมยังทำไม่เสร็จเลย เหลืออีกสองวันเองมั้ง ผมต้องไปรีบ กำจัดแมลง หน่วยกำจัดแมลงมาแล้วครับ ทำไมต้นแบล็คเบอร์รี่มันหายไปไหนหมดอะเจอเห็นมั้งปะ
ไม่เห็นเลยพี่
ใครไปไหนหมดอ่ะ
ใช่ ไม่รู้ ปกติมันมันหาย drop แล้วเหรอ ผมไม่เจอเลยอะ
น่าจะ drop น้อยอะ
หรอ แต่ปกติมันเก็บแล้วรีเลยไม่ใช่เหรออีกวันหนึ่ง รอบนี้ไม่มี ใช่ ไม่ ผมเดินอ้อมมาใหม่วะเนี่ย มีรถรางแต่ไม่ใช้ โอ้โห สุดยอดเรา โคตรขยัน ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อแยมก็ได้อะนะ
ได้ได้ เก้าโมงแล้วไอ้เด็กเหี้ย
อะไรวะนะ โอ้ย พี่เจอแล้ว เฮ้ยแบกเอาให้เจอดีไหมเนี่ย
ได้อะไรพี่
พี่ยังบอกว่าพี่ up skill มาแล้วว่าเวลาขุดแร่อย่างเงี้ยพี่มีโอกาสได้สองอันว่ะ แล้วพี่ก็ได้สองอันมายังไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไหนพี่ผมกำลังไปให้ของขวัญอาบิเกลอยู่
ห้าร้อยห้าร้อย <laughs> เอางี้เอางี้เจ๊แลกกันแลกกันมาเอาเอาแร่โกให้พี่เยอะๆเดี๋ยวพี่ให้โอเคป่ะ เออช่วยช่วยกัน
ปุ๊บ
ขุดแร่โกให้พี่หน่อยโอเคป่ะพี่เออพี่ทำ quest
นี่ นิวเฟนว่ะ
ฮะ เฮ้ย new friend ว่ะเริ่มแล้วว่ะเริ่มได้แล้วว่ะเด้งขึ้น
เฮ้ยโหไอ้เชี่ย
อะไรหรอ
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่
อะไรหรอ
ผมเพิ่มมาสองดาวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
วันเกิดใช่ปะ
เฮ้ยผมเพิ่มผมเพิ่มมาสามดาวเลย
จริงหรอ
เออไอ้เชี่ย
บ้า
ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์
เพิ่มเยอะหรอวันเกิดปกติมันให้วันเดียวไม่ใช่หรอ
ไอ้เชี่ยผมโหผมเพิ่มมาสามดาวเลยไอ้เชี่ย
มันให้วันเดียว
จากจาก จากสี่เป็นเป็นเจ็ดอ่ะ
หรอดีใจด้วย
เอ้ยจาก จากสี่เอ้ยหนึ่งสองหนึ่งสอง
อืมฮึ
เออใช่จากสี่เป็นเจ็ด
อืม อืม
เชี่ยกูงงเลยว่า
มันเกิดได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้อะผมให้ผมผมให้แร่อะพี่
แร่อะไรอ่ะ
แร่สีม่วงม่วงอะ
อ๋อ ตื้อตื้อตื้อก็อันนั้นเป็นของที่ดีที่สุดแล้วไง ที่หาได้นะ แล้วเขาไม่ชอบโทปาสเหรอวะ เฮ้ยพี่ไม่เจอแมลงเลยว่ะ quest มันหลอกดาววะเนี่ยเจอแต่ slime โธ่จะมาหาแมลงสักหน่อยเจอ slime ทั้งนั้นเลย
พี่ชั้นชั้นหนึ่งร้อยมีมีของให้เก็บปะ
ลงไปดิชั้นโกนั่นแหละ
เออกูยังไม่ได้เข้าไปเลยวะ
ลงไปเซ
ได้อะไรวะ คืออะไรวะ
ก็ชั้นชั้นหนึ่งร้อยได้อะไรอ่ะ ชั้นเก้าสิบได้ดาบไม่ใช่เหรอ
อ๋อได้ มันอะไรอะมันมันเป็นผลไม้แล้วทำให้เราได้
อ๋อเออที่พี่บอกวันนั้นเออที่พี่ฟิวบอกว่าจะจะไปเก็บก็ไม่ได้ไปเก็บ
เอ็น energy เพิ่มขึ้นอ่ะ
ฟูสตาร์ปะไอ้ดาวผลไม้ดาวอ่ะ
ใช่ฟู้ดฟู้ดสตาร์เบชมาฟักเกอร์
เออพี่ฟิวบอกไปเก็บว่าไม่ไปเก็บผมก็บอกอยู่มันเพิ่ม stamina กับหลอดเลือด
มันเพิ่มแค่
ชั้นเท่าไหร่นะ
มันเพิ่มแค่ stamina พี่เลือดเลือดไม่เพิ่ม
ชั้นร้อย อ๋อเหรอ เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเพิ่ม stamina เพิ่มขึ้นชั้นร้อยอ่ะลงไปก็เจอเลย
วิวช่วยผมเก็บของมา
เมื่อวานตอนกลางคืนใช่ปะ
เก็บที่ไหน
เก็บแล้ววะ
ผมจะมาเอาทองให้ให้พี่ปาล์มเนี่ย
อืม
ใช่เอาทองขอทองเยอะๆ พี่ให้ craft sprinkler ได้ แต่พี่ craft แบบเป็นอิริเดียมได้นะเราแรกอิริเดียมหาจากไหนวะ มันต้องใช้โกอิริเดียมแล้วก็แบตเตอรี่โอ้โหรู้แล้วแบตเตอรี่มาทำอะไรแม่งเลย แล้วแบตเตอรี่เราน้อยน้อย ฟ้าผ่ามาก็จริงแต่คือ ไม่มีแบตเตอรี่ให้เลย อะไรวะเนี่ย แล้วเราไม่เจอเลยเหลือยี่สิบอัน อยู่ทำทั้งวันนะบอกเลยวันนี้ แม่งเลย เอาวะเจอ <laughs> เป็นดวงของเจอแล้วเนี่ย
อะไรพี่
พี่เจออีกแล้ว
เจออะไรจริงเหรอ
<laughs> เออไม่เที่ยว เจอบ่อยอะวะ ทำไมเจอลงมาไม่เจอพี่เจอรัวๆเลย
ไม่รู้อะ
แต่พี่ก็ไม่ค่อยเจอโกเหมือนกันนะ
เนี่ยผมผมผมเจอโกเต็มเต็มเลยอะพี่
หาอย่างยาก เออเอามาเอามาเยอะๆขอเยอะ
แต่แต่ผมขุดแล้วมันได้แค่อันอันเดียวอะ
ๆอ้าว
อ้าวทำไมเอาไปเกมอยู่นี่วะ
ทักทายพี่ทักทาย Hello Hello It's me
มาถามว่า <laughs> กูมีหุ่นไลกาไหมถามทำไมวะ
มีเต็มบ้านเลย
อ้าว อะไรของแม่งวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยถามว่ามีหุ่นไลกาไหมแล้วก็
ตื้อตื้อตื้อ
ไอ้เหี้ยคุยไม่ได้ละ
ผมว่าจะเอา ไปให้สรุปก็ไม่ได้ไปให้เลย เฮ้ยหวัดดี ว่า quest ผมไม่น่าผ่านแล้วแหละ เหลือสองวันนะโห พักเมตรผมเพิ่งได้แปดสามมันต้องการหนึ่งร้อย ไม่กอดเยอะมากร้อยหนึ่ง ใครจะหาให้คุณได้วะครับ
เฮ้ยกูตายไอ้เหี้ย
อะไรวะ
น็อก
อ้าว
โอ้เว้ย
อะไรวะเนี่ย <laughs> มีคนตายหนึ่ง อี เอ วะ
แล้วของของกูแล้วแล้วของตกไปไหนไอ้เหี้ย
อุ้ยของตกของหายนะเจ้า
โอ้ เอ้าดาบหายไอ้เหี้ย
ตังหายด้วย อุ้ยดาบหายแย่เลยอันเนี้ยพี่บอกเลยมันเป็นดรอปได้แค่ครั้งเดียว
อะไรวะไอ้สัตว์
<laughs>
กูกูงงเลยว่า
ลาก่อน
เนี่ย กูไม่ลงเหมืองละไอ้เหี้ยชาตินี้บอกเลย
อะไรจะขนาดนั้นเจ้ย
เหี้ยดาบหาย
ที่ตอนตายตัวกูมีแต่ขยะ
พี่ผมผมไปซื้อซื้อดาบใหม่ละกัน
มันไม่มีดาบอะไรดีเท่าดาบนี้หรอกพี่ว่าจริง
โอ้เย็ดเค
ดาบที่เหลือมันก็แพงแต่ว่าแพงแต่มันไม่ค่อยแรง
นี่ไง เนี่ยกู้กู้ของหายได้เห็นไหมอันโด
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
มันกู้มันมันกู้ของหายได้ผมกู้ดาบมาละมัน
ทำยังไงอ่ะ พูดได้ด้วยเหรอ
ก็ไปที่กิวอะกิวด้านข้างอะด้านขวาเมืองอะแล้วก็ไปกู้
อ๋อ
แล้วก็รออีกกี่วันก็
แล้วต้องเสียตังค์เพิ่มปะ
เสียตังค์สามร้อย
เออแต่ก็คุ้มอยู่นะ
มันมันมันบอกว่าเดี๋ยวไปหาให้มันอีกสองสามวันอะ
อืมมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
เหี้ยนี่ก็เควสของด้วยเว้ย
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
เดี๋ยว ผมผมลองมาซ่อน
ตื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ก็ว่ามาเฉยตกใจ เอาว่าเก้าห้าแล้วเก้าห้าแล้วแก๊สโซฮอล์ ขออีกห้าครับ ขออีกห้าขอร้อง ขออีกห้าได้โปรดพีซ พรุ่งนี้จะได้ไปเอาฟาร์มเอา มาให้มีนาสักที เขาชื่ออะไรนะเมษาเหรอ เออสักพักกรกฎา เอ้ยได้อีกแล้วสุดยอดของมี ขอเยอะๆขอเยอะๆเอา ได้ทางไปเลยไป อุ้ยกดผิด ไม่มีแล้วเหรอ นี่หกโมงเย็นแล้วเหรอ
ใช่
กำ พี่ต้องการอีกสี่อันเอง กินหน่อยงำเอ้ยชั้นนี้ดีชั้นนี้ดี เอาไม่ดรอปอีก อี เออ อีกสองอันอีกสองอัน มาอีกเอออีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง เอาไม่ drop เออ drop สองอันสุดยอดเพื่อนเสร็จแล้ว บ๊ายบาย thank you ครับไปแล้วกลับบ้าน พี่มีสูตรหาทองเว้ยเจ้า
ไงพี่
คือ ถ้าจะหาทองอ่ะเวลาเราลงไปเอาลงชั้นแบบเก้าสิบก็ได้ไม่เป็นต้องลงลึกก็ได้แล้วแบบเวลาเราหาทองอย่างนี้ใช่ปะเจอ
อือฮะ
monster ก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วเราขุดทองถ้ามันจะตีเราอย่างนี้เราค่อยฆ่ามันก็ได้ ฟันแล้วถอยฟันแล้วถอยอ่ะแล้วก็คือถ้า มันเราเจอชั้นนั้นเราเจอแบบมอนเยอะจริงๆอ่ะเราก็ออกไปชั้นอื่นแค่นั้น จริงพี่ก็ทำงั้นอ่ะ เราสนใจแค่ทองไงไม่ได้ไม่ได้สนใจมอน เราก็ไม่ต้องรู้สึกว่าชั้นมีร้อยยี่สิบชั้นมั้ง หรือเปล่านะอันนี้พี่ไม่แน่ใจ ถ้าอยากลงไป เอ้ย เจอเพนนีพอดี สวัสดีครับ สวัสดีนมสด ที่บ้านของเธอคงทำความสะอาดง่ายสินะ ฉันคิดว่างั้น
อ๋อมันดาบ้านเราเล็กอะ
ตลกแล้วครับ ตลกแล้วครับ ไม่เขาบอกว่า เอ้ย ใหญ่จะตายห่าพี่
อืม
บ้านเราใหญ่มาก เอาแล้ว quest เสร็จแล้วทำไงอ่ะ นำเนื้อไปวางไว้ในถังที่อยู่ข้างบ้านของวิลลี่ ใครคือวิลลี่วะ
พี่ พี่พี่มีเนื้อเนื้อไอเนื้อเนื้อแมลงวะผมขอหน่อยดิ
เดี๋ยว พี่ พี่มี พี่กำลังเอาไปใส่ในบ้านวิลลี่ อ๋อ บ้านวิลลี่ที่พี่บอกว่าชาวประมงที่เขามีถังใส่ใช่ปะ มันคือถัง quest เว้ยพี่
อืม
ตรงไหน ถังไหนพี่
อ้าวเหรอถังข้างบ้านมาเลย
ใช่มันคือ เออ ถัง quest พี่ มันเอาเอาบางมีใส่ใช่
อ้าวเหรอ กูนึกว่าถังฝากของได้
ใส่ไงวะ นี่ไงเนี่ย ผมผ่านแล้ว quest จุยซี่ว่ะ
ได้ละ
เออ จุยซี่บัก เนี่ยผมได้มาสามพันเห็นป่ะ โอ้ยอย่างเยอะ โอ้ย quest โอ้ quest แม่งยากว่ะพี่ ยากจริงแต่แบบตังค์แม่งได้เยอะมากอะ เอาแล้วคนอื่นก็รับ quest มาเหมือนกันเหรอ พี่รับ quest ใหม่ได้ปะ
ใช่
พี่รับ quest มา หา เอ้ารับไม่ได้แล้วว่ะ เป็น quest ประจำสัปดาห์เหรอ แย่จัง นี่สี่ทุ่มแล้วนี่หว่า ตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยเจอแล้วเนี่ย เจอเอาให้เขาพอดี อ่ะให้ เย้ ให้ครับ เอาไป ให้ ให้แล้ว ได้ตังค์เพิ่ม เพิ่มกี่บาทวะ เออ ได้มาอีกห้าร้อย แล้วก็จะไปเอากางเกงในของลุงนายกของเรา <laughs> ไปลืมไปที่บ้านเขาเฉย อะไรวะเนี่ย ตังค์เราสามหมื่นแล้วว่าเราเก็บไว้ทำอะไรอ่ะ อัปเกรดไหม อัปเกรดเล้าไก่เปล่า ฮัลโหลทุกคน
เอาดิ
ใช่ไหม ใช่ไหม คิดเหมือนผมใช่ไหม ไม่ใช่พรุ่งนี้ร้านปิดนะฮาแต่
<laughs> วันอาทิตย์ซะด้วย
เออ <laughs> ไม่รู้ว่าโรบินปิดวันไหนอะพี่ ลาลาเก็บก่อนฝากไว้นะ มีฝากไว้ แล้วก็สลาม ผมคงต้องลงไปคนเดียวใช่ไหมเนี่ย แย่จัง อันนี้เห็ด ทำไมคัมภีร์ได้เยอะจัง คัมภีร์คนแคะ อืม อุ้ยง่วงนอนแล้วอะ ไวจัง นอนกันหรือยัง มันง่วงแล้วนะ ไม่นอนกันหรอ
กูนอนรอกูนอนกูนอนรอมึงเนี่ย
โบกอันนี้ เฮ้ยพี่บางอันก็ไม่ โอ้โห เละแล้วอะ ช่างมันแล้วกัน เราไม่รู้จะปลูกอะไรแล้วอะ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อเมล็ดมาเพิ่มมาเนี่ย ไม่มีใครปลูกเลย เอ้ย ลาลา เฮ้ยเอาว่ะ
อะไรวะ
ได้หมื่นหนึ่ง ไปเอาตังค์
การทำฟาร์มเลเวลห้าเลือกอาชีพที่ต้องการคนเลี้ยงสัตว์ชาวไร่คืออะไรวะพี่
ก็คือนั่นแหละ อ่านเอาดิ มันจะเพิ่ม
ผลิตภัณฑ์จากสัตว์มีรามีราคาเพิ่มขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีผลผลิตราคาเพิ่มขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์พี่แล้วพี่เลือกเลือกเลือกอะไร
ถ้าเป็นคนเลี้ยงเลี้ยงพวกเลี้ยงสัตว์ใช่ มันก็จะเพิ่มมูลค่า ใช่ พี่เลือกผลไม้มีมูลค่า งั้นเจ้าก็เลือก เอ่อไข่พวกอะไร
เออ
เอ้ยเลือกปศุสัตว์อะใช่ใช่ใช่
เราผมเลือกสัตว์ละกัน
จะได้เพิ่มมูลค่า
โอเค
เอ้ย
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.